ละมุนถูกทิพย์กำยาน เครื่องสังเวยตระการ จืดหวานมากมายนักหนา เครื่องสังเวยตระการจืดหวานมากมายนักหนา ธัญพืชเครื่องเพลียงทุกสี ทุกพันสรรมา ธัญพืชเครื่องเพลียงทุกสีทุกพันสรรมา ไม้ดอกผลไม้นานา จัดแจงแต่งมาบูชาพระองค์ ลูกหลานแดนอารยธรรม บุรีรัมย์ถิ่นภูเขาไฟ มาบวงสรวงรายรำถวาย สถานเทวาลัยพนมรุ้ง สถานสถิตสื่อสาร แห่งจักรวาลผ่านองค์ศิวะลึง เราชาวโลกาศรัทธาตราตรึง ว่าคือที่พึ่งปกปักรักษา พนมรุ้งเทวสถาน ปราสาทมหัศจรรย์ความเมืองโลกา พระอาทิตย์สาดส่องช่องประตูทั้ง15เหลืองทองอลามตาโดดแดนสวรรค์ สถานถิ่นแห่งมนตรา นะมะศิวายะผู้ควบคุมจักรวาล พระองค์ทรงโปรดปราน ผู้ปฏิบัติดีมีธรรมะครองตน ผู้บำเพ็ญตบะอย่างภาคเพียร เพื่อความหลุดพ้น กอบการอันเป็นกุศล ท่านประทานพรให้สำเร็จทุก ประการ วันนี้ลูกหลานบุรีรัมย์บวงสรวงบูชาพร้อมหน้าและรำถวาย วันนี้ลูกหลานบุรีรัมย์บวงสรวงบูชาพร้อมหน้าและรำถวาย แด่องค์เทพไทยพระศิวะคุ้มครองรักษา แด่องค์เทพไทยพระศิวะคุ้มครองรักษา
แจ็คขอสักรูปด้วยนะแจ็ค ไม่รู้กันเดี๋ยวก่อน
พระองค์ทรงเป็นมหาเทพแห่งการทำลายสิ่งชั่วร้ายอย่าได้กลายมา พระองค์ทรงเป็นมหาเทพแห่งการทำลายสิ่งชั่วร้ายอย่าได้กลายมา สรรพสิ่งโลกให้ร่มเย็นเป็นสุขสี สรรพสิ่งโลกาให้ร่มเย็นเป็นสุขสี บ้านเมืองปลอดภัยจากโรคร้ายอันตรายใดๆเดือดร้อนวุ่นวายอย่าบังเกิดมี บ้านเมืองปลอดภัยจากโรคร้ายอันตรายใดๆเดือดร้อนวุ่นวายอย่าบังเกิดมี ให้อยู่ดีกินดีสุขสีทุกคนเทิน ให้อยู่ดีกินดีสุขสีทุกคน เทิน วันนี้ลูกหลานบุรีรัมย์มาบวงสรวงบูชาพร้อมหน้าและรำถวายวันนี้ลูกหลานบุรีรัมย์มาบวงสรวงบูชาพร้อมหน้าและรำถวาย แด่องค์เทพไทยพระศิวะคุ้มครองรักษา แด่องค์เทพไทยพระศิวะคุ้มครองรักษา
เกมเริ่ม
สาธุ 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 ขออิทธิพลังอำนาจแห่งองค์เทพพระศิวะ เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ในจักรวาล ได้ประทานพร แผ่บุญบารมี ให้กับปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้มีความสุขสงบร่มเย็น มั่งมีสีสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัยใดๆ ขอให้สุขสวัสดี ทั่วทั่ว ทุกคนเทอญ สาธุ ของข้าพเจ้าลูกหลานบุรีรัมย์มาบวงสรวงบูชา เหมาะสมแก่การเวลาสมกราบเลียพระองค์ตะไว้ ด้วยจิตเจตนาศรัทธาอันยิ่งใหญ่ ได้มาบวงสรวงครานี้ ขออานิสงส์แห่งคุณความดีช่วยลูกหลานให้มั่งมีสีสุข ให้ร่ำรวยเงินทองอย่าทุกข์มอง อันตรายใดๆอย่ามาแผ่วพาน คำอธิษฐานสำเร็จทุกประการบัดนี้ลูกกราบกรานสมจับตำแหน่งเอ่ย
ศิวะและเทวาประทานพรแด่ทุกท่านณบัดนี้ ลำดับต่อไปครับขออนุญาตได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับได้ประนมมือและหันหน้าสู่ปรางประธานขององค์ปราสาทพนมรุ้งครับในการจัดงานครั้งนี้การร่ายรำเพื่อถวายแด่